อีกหนึ่งกิจกรรมอย่างที่บอกว่า 1 กิจกรรมเพื่อสุขภาพ แต่อีกหนึ่งกิจกรรมเป็นกิจกรรมเพื่อการเป็นเจ้าภาพที่ดี และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรานั่งอยู่กับทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาค่ะ ตอนนี้เรานั่งอยู่กับท่านผอ.พิทักษ์สุวรรณวงศ์นั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ผอ.ค่ะเดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยเพราะว่ากลัวว่าเวลากระชั้นชิดเดี๋ยวจะใส่รายละเอียดไม่ครบพูดถึงเรื่องของการเตรียมการค่ะว่าตอนนี้เนี่ยการเป็นเจ้าภาพที่ดีของคนในพื้นที่จังหวัดยะลาความพร้อมสถานที่เป็นยังไงนักกีฬาเป็นยังไงพร้อมกันแล้วหรือยังคะ
ครับผม ครับ ได้ครับ ครับ ผมขออนุญาตเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้ครับว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
ในเมื่อวันที่ 28 ที่ผ่านมานะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะครับ
ค่ะ
ท่านอำพลพงษ์สุวรรณเนี่ยได้แถลงข่าวเตรียมความพร้อมให้กับผู้รับผิดชอบงานด้านการกีฬาของจังหวัดในภาคใต้ทั้ง
ค่ะ
14 จังหวัด
ค่ะ
มาพร้อมครับที่โรงแรมยะลารามานะครับในเวลา
ค่ะ
10:40 น.นะครับ ท่านผู้ว่าก็ยืนยันความพร้อมนะผมเองในฐานะเลขานุการคณะกรรมการจัดการแข่งขันก็
ค่ะ
อยากจะนำเรียนเลยครับว่า
ค่ะ
คำว่าเราเป็นเจ้าภาพเจ้าบ้านที่ดีเราทำอย่างไรครับ
ค่ะ
ผมเรียนว่าการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติคัดเลือกภาค 4 นะครับครั้งที่ 40 แล้วก็การแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติคัดเลือกภาค 4 นะครับครั้งที่ 7 นะครับ
ค่ะ
ในห่วงเวลาครับเยาวชนจัดวันที่ 11 ถึง 22 พฤศจิกายน แล้วก็ส่วนกีฬาอาวุโสแห่งชาติจัดต่อเนื่องเลยครับ 23 ถึง 29 พฤศจิกายน
ค่ะ
ฉะนั้นห่วงเวลากระทัดรัดนะครับ แต่ท่านผู้ว่าก็ มันเข้มงวดกันมาทุกวันนะครับ ฉะนั้นเรานับไทม์ไลน์เป็นชั่วโมงครับในวันนี้ เพราะว่าการเป็นเจ้าภาพเจ้าบ้านที่ดีเนี่ย
ค่ะ
โดยเฉพาะท่านผู้ว่าการจังหวัดยะลาเนี่ย ท่านได้ให้นโยบายว่าเราจะต้องเตรียมความพร้อมในทุกมิตินะครับ
อือหือ
แต่ประเด็นสำคัญผมอยากจะนำเรียนว่าในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เพื่อไปจัดการเพื่อเอาตัวแทนในภาคใต้แต่ละกีฬาเนี่ย
ค่ะ
อันดับ1อันดับ2เนี่ยไปแข่งขันระดับประเทศที่จังหวัดชลบุรีปีหน้านะครับในเดือนปลายเดือนมีนาและก็ต้นเดือนเมษายน68นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดชลบุรีเป็นเจ้าภาพในระดับประเทศ
อือหือ
จังหวัดยะลาเนี่ยผมเรียนว่าเป็นประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับว่า 25 ปีในที่ผ่านมา3จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยแทบจะไม่ได้มีกีฬาระดับแห่งชาติมาจัดเลย
ค่ะ
ผมถือว่าโชคดี2เรื่องครับเรื่องที่1ผมได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ในการเมื่อวันที่ 3 ตุลาคมเดินทางมาวันที่ 15 ตุลาคมนะครับแล้วก็มารับงาน2งานนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะ
ค่ะ ค่ะ
สร้างความเป็นมาตรฐาน และก็สร้างความมั่นใจให้กับชาวกีฬาทั่วประเทศนะครับว่า
ค่ะ
มายะลาและปลอดภัย มายะลาและพร้อม
ค่ะ
ศักยภาพหนึ่งที่มีความพร้อมวันแถลงข่าวที่ผ่านมาท่านผู้ชมดูในสื่อต่างๆนะครับว่า คนในจังหวัดยะลานะครับทั้งหัวหน้าส่วนราชการผู้รับผิดชอบภาครัฐภาคเอกชนหน่วยกีฬาในจังหวัดยะลาเนี่ยมากันเต็มห้องโดยเฉพาะสื่อมวลชนนะครับไม่น้อยกว่า
ค่ะ
30 ชีวิตที่มาร่วม เขียนข่าวเตรียมความพร้อมโดยรับการอนุเคราะห์จากพี่จ๋านะครับประชาสัมพันธ์จังหวัดยะลา
ค่ะ ค่ะ
ที่บอกนักข่าวไปบอกสื่อท้องถิ่นสื่อราชการไปทำข่าวแล้วก็วันนั้นนะครับผมจะพูดเรื่องการพร้อมในเรื่องที่หนึ่งนะครับพร้อมเรื่องที่หนึ่ง
ค่ะ
เขาเรียกว่าไข่แดงครับสิ่งสำคัญที่สุดก็เรื่องของสนามกีฬา
อาค่ะ
ด้านเทคนิคนะครับด้านเทคนิคจะประกอบด้วยสนามกีฬา
ค่ะ อือฮึ
ประกอบด้วยกรรมการผู้ตัดสินอุปกรณ์เหล่านี้เราพร้อมคำว่าพร้อมหมายความว่า
ค่ะ
เรามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าทางเทศบาลนครยะลาทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลานะครับก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ทาง
ค่ะ
โรงเรียนคณะราษฎร
ค่ะ
บำรุงแล้วก็อีกหลายหลายโรงเรียนในเขตอำเภอเมืองนะครับ
อือฮึ
เราแข่งจังหวัดยะลา 17 ชนิดกีฬา
17ชนิดกีฬาสนามใกล้กันหมดเลยไหมคะ
ใช่แต่ สนามอยู่ในโรงเรียนกีฬาจังหวัดยะลาแล้วก็สนามกีฬามหาลัยกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตยะลาผมเองเป็นศิษย์เก่านะครับศิษย์เก่าพระยะลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นก็การประสานงานห่วงเวลาไม่มากก็ถือว่าได้รับความร่วมมือทุกภาคส่วนอย่างดี
อือฮึ
แต่ส่วนอื่นก็มีที่คณะราษฎรก็มีนะครับที่ศูนย์เยาวชนก็มีนะครับก็มี
ค่ะ ค่ะ
17 กีฬาใกล้เคียงเนี่ยครับฉะนั้นเนี่ย ทำไมจัด 17 ที่จริงกีฬาในครั้งนี้จัด
อือฮึ
51 ชนิดกีฬา
51ชนิดกีฬาค่ะ
12 กีฬาเนี่ยเขาเรียกว่าทีมในภาคใต้สมัครไม่ครบจำนวน
ค่ะ อา
ตามกฎกติกา
ค่ะ
เช่น ไม่ถึง 3 ทีมนี้ครับ
ค่ะ
ก็ได้สิทธิ์ไปตามอัตโนมัตินะครับ
อาค่ะ
ผมไม่ต้องบอกนะว่ากีฬาชนิดใดบ้างมันมีอยู่ในสื่อแล้ว
ค่ะ
ส่วนที่เราจัดที่จังหวัดเจ้าภาพเรา 17 ชนิดกีฬานะครับเช่นฟุตบอลวอลเลย์บอลฟุตซอลอะไรเนี่ยครับเราจัดที่นี่แล้วก็ ผมบอกเร็วๆดีกว่านะครับเดี๋ยวก็สงสัยว่าทำไมจัดบ้านเราน้อยนะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยอยากจะเรียนว่าที่จังหวัดยะลาเราเนี่ยเราจัดแค่ 17 ชนิดกีฬาก็มีกรีฑาปัญจศีลรักบี้ฟุตบอลซอฟเทนนิสบริดจ์เทนนิสฟุตบอลฟุตซอลมวยไทยมวยสากลสมัครเล่นเพาะกายเทเบิลเทนนิสลีลาศ <coughs> บาสเกตบอลอีสปอร์ตสนุกเกอร์วอลเลย์บอลในร่มและแบดมินตัน
ค่ะ
17 ชนิดกีฬาที่เราจัดเนี่ยเราค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์ณเวลานี้ก่อนถึงวันแข่งขันในวันที่ 11 เนี่ยเราพร้อมผมเรียนว่า 90% ตอนนี้นะครับในเรื่องเทคนิคทั้งหมด
อืม ค่ะ
ส่วนที่เราไปจัดที่อื่นนะครับ
ค่ะ
ก็มีจังหวัดสงขลา 10 ชนิดกีฬา
อือฮึค่ะ
นะครับก็มีประเภทฟุตบอลชายหาดจักรยานตะกร้อกอล์ฟเทควันโดคาราเต้โดว่ายน้ำแฮนด์บอลในร่ม
ค่ะ
แฮนด์บอลชายหาดวูซูและเกสบอร์ดไปแข่งที่สงขลา
อือฮึ
10 ชนิดกีฬาโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ ขอความร่วมมือไปให้จัดเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปก็เป็นจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนครศรีธรรมราชเนี่ยมี4ชนิดกีฬามี4ชนิดกีฬามียกน้ำหนักเรือพายชักกระเยอะ มวยปล้ำในร่มนะครับ
ค่ะ
ส่วนรีสอร์ทจัดฮอกกี้นะครับมีชนิดกีฬาเดียว
ค่ะ
นราธิวาสนะครับส่วนกระบี่ก็กาบัดดี้ชนิดกีฬาเดียว
อือฮึ
ตรัง5ชนิดกีฬานะครับมียิงปืนเปตองฟุตบอลยูโดยูยิตสูคูราช
ค่ะ
ทั้งหมด1เจ้าภาพยะลากับ5จังหวัดเจ้าภาพร่วมเนี่ยผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
ผมก็มีความ คิดว่า บางกีฬาน่าจะจัดที่เราทั้งหมดแต่ว่าด้วยเผอิญว่าท่านผู้ว่าราชการคนก่อนนะครับท่านก็มีนโยบายไปอย่างนั้นนะครับผมเองเนี่ยผมไม่มีความเชื่อนะครับว่า3จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยสร้างเรามาแข่งกีฬาแล้วจะเกิดปัญหา
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
คนภายนอกคนต่างจังหวัดเขาบอกว่าจังหวัดยะลาจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีปัญหาเรื่องความมั่นคงแต่ผมมีความมั่นใจว่าโดยเฉพาะกีฬาเนี่ย
ค่ะ
มันสร้างหลายเรื่องสร้างความรักความสามัคคีจะดูได้ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ถ้าในเกมการแข่งขันกีฬาเนี่ยแทบจะไม่มีความ อะไรที่เป็นปัญหาให้กับการแข่งขันในเรื่องของกีฬาในสามจังหวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่ท่านผอ.ได้พูดถึงว่าเรากระจายหลายพื้นที่ทั้งที่พละที่ คณะราษฎรที่สตรีที่โรงเรียนกีฬาหลายสนามกีฬาทีนี้อยากจะทราบว่าสำหรับพี่น้องประชาชนในพื้นที่หรือว่ากองเชียร์ที่มาจากที่อื่นๆที่จะเข้าไปเชียร์ได้เนี่ยต้องดูตารางเวลาจากไหนยังไงบ้างคะ
ครับ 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 คืออย่างนี้ครับในเมื่อวันที่ 28 เราได้จับฉลากประเภททีมไปแล้วประเภททีมก็มี
ค่ะ
6 กีฬานะครับในกีฬาครั้งนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะลงในสื่อผ่านทาง
ค่ะ
MAT ด้วยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้จับฉลากเรียบร้อยพรุ่งนี้โปรแกรมจะออกหมด
อือฮึ
ทั้งแข่งที่ 5 จังหวัดอื่นอื่นด้วยที่เราด้วยนะครับเราจับฉลากเรียบร้อยผมจะลงในเว็บไซต์ของจังหวัดด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ตามสื่อต่างๆนะครับก็โปรแกรมการแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีขึ้นในจุดหลักๆให้ด้วยนะครับว่า
อือฮึ
ฟุตบอลแข่งที่ไหนเวลาเท่าไหร่กีฬาประเภทบุคคลแข่งเวลาเท่าไหร่นะครับคือมันจะแข่งไม่พร้อมกัน
อา ค่ะ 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 อือฮึ
กีฬาประเภททีมส่วนมากก็เช่นฟุตบอลเนี่ยจะแข่งตั้งแต่4 โมงอย่างนี้ครับแต่บางกีฬาแข่งตั้งแต่เช้า
ค่ะ อา
ในวงเวลา 11 ถึงวันที่ 22 นะครับและอีกเรื่องนึงครับที่ผมนำเรียนว่ากีฬามันจะแข่งไม่พร้อมเช่นกรีฑาแข่งครบ11
ค่ะ ค่ะ
วัน
ค่ะ
ฟุตบอลก็แข่งครบแต่บางกีฬาเนี่ยจะแข่ง3 วัน
ค่ะ
เช่นมวย2 วัน 3 วันก็อยู่ในชนิดกีฬาที่มันเป็นประเภทใน indoor นะครับบางทีก็แข่งไม่นานเหมือนกันนะครับ
อะฮะ ค่ะอันนั้นก็คือไปติดตามทางเพจที่เราจะขึ้นไว้ว่า
ฉะนั้นครับ
จะมีการประชาสัมพันธ์ทางสื่อที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็เพจของหน่วยงานราชการด้วยจะมีการประชาสัมพันธ์ทีนี้ในส่วนของการกิจกรรมเนี่ยเริ่มง่วนขึ้นมาทุกวันทุกวันความเข้มข้นในการเตรียมการทั้งที่พักทั้งสถานที่ความพร้อมนักกีฬาแล้วก็บรรดาอุปกรณ์แล้วก็ทีมงานผู้ตัดสินก็มาเป็นที่เรียบร้อยเข้าซักซ้อมความเข้าใจเป็นที่เรียบร้อยทีนี้อยากจะทราบว่าในส่วนของการเป็นเจ้าภาพที่ดีในพื้นที่แน่นอนว่ามันเป็นงานแรกแล้วมันเป็นงานใหญ่แล้วเราต้องเป็นเจ้าภาพที่ดีในฐานะที่เราเป็นหน่วยหลักที่ดำเนินการนะคะอยากจะประชาสัมพันธ์ในการเป็นเจ้าภาพที่ดียังไงบ้างคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ผู้ตัดสินครับ ครับ ครับผมครับผม ครับผม ครับผม คืออย่างนี้ครับอันนี้หลักสำคัญโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งนะครับเรื่องของการเป็นเจ้าภาพเนี่ยยกตัวอย่างนะครับเรื่องแรกที่ท่านผู้ว่าขอความร่วมมือ
ค่ะ
ผู้ประกอบการร้านอาหารที่พักต่างๆอย่างนี้ครับหนึ่งท่านผู้ว่าขอความร่วมมือห้ามขึ้นราคา
ค่ะ อืม
และก็ท่านผู้ว่าบอกว่าถ้าลดได้เนี่ยขอให้ลดราคา
ค่ะ
จาก 5% 10% อย่างน้อยคนที่มาเยือนบ้านเราบอกว่าเราไม่เอาเปรียบผู้มาเยือน
ค่ะ ค่ะ
เขามาแล้วเขาบอกว่าอาหารถูกอาหารกินอร่อย
ค่ะ
แต่ผมเชื่อมั่นว่าท่านผู้ว่าให้นโยบายไปแล้วเนี่ยทุกหน่วยงานตอบรับเป็นอย่างดีนะครับในเรื่องแรกที่เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าเรื่องของการต้อนรับ
ค่ะ ค่ะ
ที่พักที่กินที่เที่ยวเนี่ยท่านผู้ว่าก็ โดยเฉพาะเรื่องความมั่นคงความปลอดภัยการจราจรเนี่ยท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรเนี่ย
ค่ะ
จังหวัดยะลาท่านก็ มาประชุมด้วยตัวเองมาแถลงข่าวด้วยตัวเองว่าท่านยืนยันว่าพร้อมแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มเข้าสู่จังหวัดยะลาไม่ว่าทางปัตตานีนราธิวาสทางสงขลาที่จะมาเนี่ยครับ
ค่ะ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรท่านก็ มีการวางแผนวางกำลังแต่เราไม่ใช่ว่าเราเกิดเหตุนะครับแต่เพื่อสร้างความมั่นใจนะครับฉะนั้นสิ่งนี้ครับมันเป็นเรื่องของ
ค่ะ อา
นโยบายที่ท่านผู้ว่าให้ความเข้มงวดและก็เข้มข้นในเรื่องของการดูแลผู้มาเยือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนอกจากนั้นค่ะด้วยเวลากระชั้นชิดอยากจะให้ท่านประชาสัมพันธ์เชิญชวนการเป็นเจ้าภาพที่ดีแล้วก็เชิญชวนติดตามการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
ครับผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้ครับว่าผมเรียนว่าด้วยประวัติศาสตร์ที่ 25 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราได้เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ห่วงเวลาที่ผมได้นำเรียนเนี่ย ครั้งสุดท้ายในปี 42 นะครับจัดกีฬาเยาวชนด้วยนะครับฉะนั้น 25 ปีที่มาถึงที่เราเนี่ย เราจะต้องสร้างความ มั่นใจสร้างความเชื่อมั่นโดยเป็นเจ้าบ้านที่ดี พูดดีคิดดีทำดีนะครับต้อนรับดี เหตุผลที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าผมมีความตั้งใจและเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าอีกครับว่าท่านผู้ว่าจะขอจัดกีฬาระดับแห่งชาตินะครับไม่ว่าเยาวชนกีฬาแห่งชาติอะไรแบบนี้ครับในระดับประเทศโดยท่านผู้ว่ามีนโยบายให้3จังหวัดชายแดนใต้เป็นเครือข่ายในการเป็นเจ้าภาพร่วมนราธิวาสปัตตานีจังหวัดยะลาแต่จังหวัดยะลาเป็นเจ้าภาพหลักในเป็นพิธีการจัดเป็นเจ้าภาพในระดับประเทศ
อือฮึ ค่ะ
ผมเชื่อแน่ว่าท่านผู้ว่ามีความมุ่งมั่นอย่างนี้แล้วก็คนพี่น้องท้องถิ่นท้องที่ในจังหวัดยะลาเนี่ยผมมาอยู่แค่10 วันแต่ผมก็รู้นะครับว่าทุกคนมีความยินดีและทุกคนมีความตื่นเต้นนะครับและมีความกระตือรือร้นในเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของการสนับสนุนทุกมิติไม่ว่าที่พักนะครับหน่วยงานให้ฟรีทั้งหมดเราจะให้นักกีฬามาพักฟรี
ค่ะ
นะครับเขาเสียค่าเดินทางของเขาก็ว่าไปแต่มาอยู่ที่นี่เราให้พักฟรีแล้วเราอำนวยความสะดวกโดยเฉพาะท่านนายกเทศมนตรีนครยะลา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ท่านนายกอบจ.จังหวัดยะลานะครับผู้นำท้องถิ่นท้องที่ร่วมกันผลิตกำลังเป็นหนึ่งเดียว
ค่ะ
ผมประชาสัมพันธ์ซ้ำอีกครั้งครับว่า อย่าลืมนะครับเรื่องของการต้อนรับเนี่ยเรื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ เขามาเยือนบ้านเรานะครับเขาอาจจะไม่รู้จักสถานที่แข่งขันที่เราเป็นเจ้าภาพก็ท่านก็สามารถแนะนำ
ค่ะ อือฮึ
ด้วยจิตไมตรี ที่เป็นกระจกด่านแรกก็คือหน้าตาเราคำพูดเราที่เราจะให้ความสำคัญกับผู้มาเยือนแล้วผมย้ำนะครับว่า
ค่ะ
ผู้เยือนมาแล้ว14จังหวัดภาคใต้ทั้งนักกีฬาทั้งผู้เกี่ยวข้องต่างจังหวัดมา13จังหวัดเนี่ยมาที่เราเนี่ยกลับไปแล้วเขาต้องบอกว่าเขาอยากมายะลาอีก
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่กลับมาแล้วเขาไม่มาแล้ว
โอเค
ไอ้นี้ผมว่าหลักการจัดการแข่งขันเราล้มเหลวแต่ผมสร้างความมั่นใจว่า
ค่ะ
100% เต็มๆนะครับว่า
อือฮึ
เราพร้อมแล้วก็ยะลาเราพร้อมเสมอในฐานะยะลาเป็นเมืองกีฬาด้วยนะครับยะลา
ค่ะ ค่ะ
Sport City เราพร้อมต้อนรับผู้มาเยือนแล้วก็เป็นเจ้าภาพเจ้าบ้านที่ดี
ค่ะ ค่ะ
โดยการ โดยรับนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาครับ
ค่ะค่ะวันนี้ขอบคุณท่านนะคะมาพูดคุยกับเราด้วยระยะเวลาของการดำเนินรายการของเรานะคะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะผ่านเพจของทางกกทเองก็ได้นะคะทางหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคส่วนต่างค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการ
ครับครับ ครับ ครับ ครับได้ครับ ประชาสัมพันธ์จังหวัดด้วยครับ
NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะหมดเวลาแล้วเราทั้งสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ